สวัสดีค่ะนดุจค่ะ วันนี้ก็ได้รับสปอนเซอร์มาแล้วจาก ABLEMEN นะก็เป็นฟิล์มระดับพรีเมียมนี่แหละนะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาติดให้คุณผู้ชมดูกันว่ามันเป็นอย่างไรสำหรับใครที่ซื้อฟิล์มกันรอย iPhone สิบเอ็ด Pro Max มาแล้วเนี่ยนะ ก็ต้องมีฟิล์มกันรอยที่ดีด้วยแหมครึ่งหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกเนาะคราวนี้ ABLEMEN เนี่ยนะคะคุณผู้ชมอย่างที่เราพูดไปแทบจะตลอดเวลาเลยว่าเขาเป็นแบรนด์ที่เน้นแนวพรีเมียมมากกว่า คราวนี้ความพรีเมียมหลากหลายอย่างที่เราทดสอบในช่อง stepgeek ไปนะก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็แบบมากมายไม่เป็นเรื่องกาวที่ไม่เหมือนใคร หรือเรื่องอะไรอื่นๆที่มันอาจจะไม่เหมือนใคร วันนี้เราได้มาช่องนี้ก็เดี๋ยวมาติดให้คุณผู้ชมดูกันสำหรับฟิล์มกระจกของ ABLEMEN อันนี้เป็นรุ่น Winner Shield ซึ่งจะมีทั้งหมด สอง แบบนะก็คือแบบเต็มจอลงโค้ง ซึ่งจะเป็นตัวนี้นะ แบบ สาม มิติ ทรี ดี ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็มีแบบเต็มจอแบบไม่ลงโค้งนั่นเองนะ เวลาไม่ลงโค้งมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะอย่ามาทดสอบกันขออนุญาตทิ้งไว้อันเดียวพอเนาะ โอเค เวลาเราไปซื้อนะคะคุณผู้ชมก็บอกเขาว่ารุ่นเต็มจอลงโค้งก็จะเป็นรุ่น ทรี ดี นะ ถ้าเป็นรุ่นแบบไม่ลงโค้งเนี่ยเขาจะเรียกรุ่น เอฟ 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 ก็คือเนี่ยเป็น full frame โอเค มาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างสำหรับฟิล์มกันรอยระดับพรีเมียมเนี่ยคุณผู้ชมดูสิว่าแค่แกะกล่องออกมาก็รู้สึกแล้วว่ามันมีความพรีเมียมมากกว่าปกตินะ ที่สำคัญพวกนี้สามารถใส่เคสได้หมดจะเป็น ยู เอ จี Plasma ยู เอ จี Bonus โอ้สารพัดเคสทั้งหลายเนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งหมดเลยก็คือเขาคิดมาเรียบร้อยแล้วว่าฟิล์มกันรอยตัวนี้เนี่ยมันไม่ไปโดนเคสดันนะโดนเคสดันโอเค นี่ก็คือ packaging ของ ABLEMEN นั่นเองก็เป็น packaging ที่เรานั้นต้องยอมรับว่าคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะสำหรับ ABLEMEN เดี๋ยวเราดูทำการแกะฟิล์มกันรอยอันเก่าออกก่อนก็แล้วกันนะเพราะมันไหนๆมันก็แตกแล้วนะถ้าใช้ของดีแต่แรกก็ไม่แตกอันนี้ของพี่บาร่าเขานะไปซื้ออะไรมานะมันแตกแล้วเรียบร้อยอ๋อ อันนี้เป็นฟิล์มแบบมองไม่เห็นนี่ว่าโอเค นะตอนนี้เราแกะเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม เราก็จะใช้ผ้าเนี่ยเช็ดก่อนนะจริงๆแล้ว ABLEMEN เขาก็มีผ้าเยอะแยะนะดูมีผ้าเต็มเลยแต่นี่ก็เป็นผ้าของเอ่อทาง ABLEMEN เช่นกันนะทุกอย่างเป็นของ ABLEMEN หมดจริงๆจะบอกเลยว่าตั้งแต่เราใช้ ABLEMEN มาเนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยโอเคอ่ะคือมันไม่ค่อยเสียกันนะหรือถ้ามันเสียจริงๆเนี่ยมันก็มีรับประกันให้หนึ่งปี ซึ่งเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสไงใช่ไหมอันนี้ก็เป็น packaging ของเขานะซึ่งมีมาให้แล้วก็ด้านหลังก็จะมีฟิล์มกันรอยมาให้ด้วยเพราะว่ามันติดเป็นด้านหลังเป็นกระจกแบบของตัวเครื่องเป็นกระจกใช่ไหมนี่เป็นฟิล์ม ABLEMEN แบบ ทรี ดี คุณผู้ชมอันนี้คือตัวเช็ดความสะอาดแล้วต่อมาตัวนี้คุณผู้ชมเขาจะเขียนเลยว่า apply ก็คือทาลงไปเพื่อเพิ่ม touch sensitivity อีกทีหนึ่งนะเราก็จะไปเช็ดอยู่บนตัวฟิล์มกระจกใช่ไหมโอเคไหมแล้วอันนี้จะเป็นตัวของ dust remover ทุกอย่างนี่ออกมาดูแบบว่าดูร้านมีตังนะมันเป็นของพรีเมียมก็งี้แหละคุณผู้ชมถ้าดูทดสอบ ABLEMEN กี่ทีก็สนุกเดี๋ยวรอบหน้านดุจจะเอารองพื้นไปทาเขาบอกว่า ABLEMEN ทาแล้วดุดมาบอกว่าพี่ดุดแต่งหน้าบ่อยใช่ไหมอ่าดังนั้นพี่ดุดเนี่ยเดี๋ยวพี่ดุดเอารองพื้นนะสาดลงไปเลยแล้วเดี๋ยวเช็ดออกเทียบกับแบรนด์อื่นเลยโอ้โหใจเด็ดมากก็เดี๋ยวมาลองดูว่าเป็นยังไงนะคือความพรีเมียมก็คือความพรีเมียมนะคุณผู้ชมนี่เราใช้ cleaning wipe เช็ดก่อนง่ายคุณผู้ชมนะดูดูผ่อนคลายมากเพราะมันติดง่ายไงคือคุณซื้อไปติดเองนี่ก็ไม่ต้องกลัวเสียเลยบอกให้นะแต่ถ้าเกิดว่ามันแตกมันอะไรเขาก็มีรับประกันให้ด้วยนะจ๊ะอย่าลืมนะอันนี้ตึ๊ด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  เราทำการเช็ดก่อนหลังจากนั้นเราก็จะเอาผ้านะซึ่งผ้าแบบนี้มันดีตรงที่ว่ามันไม่มีขนนะเราก็เช็ดไปด้านเดียวเพื่อปัดฝุ่นออกด้วยนะตืด นะจริงๆเขามีอีกสองอันคุณผู้ชมได้ดูรีวิวไปน่าจะออกทีหลังนะอันนี้เป็น Smooth Touch เช็ดแล้วเนี่ยหน้าจอลื่นขึ้นอีกตอนนี้เนี่ยพอเราเช็ดไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมแม้ว่าเราจะเช็ดไปด้านเดียวก็ตามแต่เราก็จะเห็นว่ามันก็ยังมีฝุ่นอยู่บ้างเล็กน้อยเราก็ใช้ตัวของ ABLEMEN Dust Remover ตัวนี้นะเอาอันใหญ่เล็กก็ได้แล้วแต่เลยนะแล้วแต่สะดวกพี่เลยนะค่อยๆดูดฝุ่นออกมา จริงๆมันควรจะปิดเครื่องก่อนนะแต่นดุจเนี่ยไม่ได้ปิดเพราะว่าพอมันสัมผัสปุ๊บมันก็เด้งออกมาโอเคตอนนี้ฝุ่นหมดเรียบร้อยคุณผู้ชมเราก็จะติดตัวฟิล์มกันรอยเข้าไปแล้วซึ่งอย่างที่พูดไปว่ามันง่ายมากถ้านดุจติดได้คุณก็ติดได้พรึบวางลงไปให้ตรงเนี่ยคุณผู้ชม หลังจากนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวอากาศเขาก็จะไล่ไล่เขาเองนะ ง่ายมากๆตอนนี้เราก็ปล่อยให้เขาไล่ตัวเองไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาไล่เก็บในส่วนที่อาจจะมีอากาศอยู่เล็กน้อย ติดง่ายคุณผู้ชมขอให้เคลียร์ฝุ่นให้ดีๆเถอะนะติดง่ายถ้าเกิดว่าเรากดลงไปแล้วเนี่ยมันยังมีฟองอากาศแสดงว่าจุดนั้นเนี่ยยังมีฝุ่นนะเราก็ต้องไปปัดฝุ่นออกนิดนึงเอาล่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ดูติดเสร็จเรียบร้อยนะก็ต้องไปเล็งๆหน่อยเพราะว่าติดอย่างเมื่อกี้มันดุดไม่ได้เล็งใช่ไหมพอเล็งนิดนึงก็โอเคให้มันตรงขอบปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นเราก็จะ apply for increasing touch sensitivity ไปก็คือเราจะใช้ผ้าตัวนี้เนี่ยเช็ดอยู่บนตัวของฟิล์มกันรอย ABLEMEN อีกทีหนึ่งเพื่อให้เขาเนี่ยลื่นกว่าปกตินั่นเอง คือตอนนี้นะดุดลองไปเช็คตัวผลตอบรับของคนที่ใช้ฟิล์มกันรอย ABLEMEN เนี่ยส่วนใหญ่พอใจนะคือเราคงให้คนทั้งโลกพอใจโอ้โหมันลื่นมากเลยคุณผู้ชม โอ้โห อันนี้เนี่ยมัน มันจะสื่อสารยังไงดีคุณผู้ชมมันลื่นมากเลยอะ ปะโท ไอตัวนี้น่าจะคล้ายๆตัวของ Nano Coating ที่คล้ายกับตัวที่นดุจใช้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าหัวใครอยากลื่นแบบนี้นะนดุจลองทดสอบกับตัวนี้ไปแล้วคุณผู้ชมนี่ ABLEMEN Smooth Touch ตัวนี้ใช้แล้วมันก็ลื่นอย่างนี้เลยนะ เฮ้ยลื่นจริง เฮ้ยลื่นจริงๆอู้หูสนุกสนุก นะเอาล่ะคุณผู้ชมนี่ก็คือฟิล์มกันรอยคุณภาพสูงที่สุดณเวลานี้ในตลาดประเทศไทยเลยแต่ก็ยอมรับว่าราคานั้นก็อาจจะมีราคามากในกลุ่มของฟิล์มกันรอยด้วยเช่นกันแต่มันก็คือพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกาวที่เราเคยแล้วเราไปทดสอบใช่ไหมว่าโดนน้ำเนี่ยมันก็ไม่ละลายแต่ว่าแบรนด์อื่นเนี่ยมันละลายไปแล้วก็ตัว touch screen เนี่ยก็ลื่นมากเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมแบบว่า โหพุ่งกระฉูดกระฉ่านมากๆเลยทีเดียวแต่ว่า ABLEMEN เนี่ยก็ยังจะทำแต่ตัวของผลิตภัณฑ์ที่เป็นรุ่นที่ยังพรีเมียมอยู่ดังนั้นใครที่อยากจะได้ ABLEMEN นะคะไม่ว่าจะเป็น Samsung รุ่นท็อปๆหน่อยหรือว่า iPhone ขึ้นมาเป็นต้นไปเนี่ยก็มีให้เลือกสรรนะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ ABLEMEN เดี๋ยวเราดูทิ้งไว้ข้างล่างก็แล้วกันแล้วก็อย่าลืมด้วยว่าตัวนี้มีรับประกันหนึ่งปีนะแข็งแรงเนี่ยนดูคงไม่ต้องทดสอบแล้วคือเอาทุกอย่างมาทุบกันแบบคราวที่แล้วกันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็กันรอยขีดข่วนด้วยก็คือเอาพวกกรรไกรหรือเอาพวกอะไรมาขูดเนี่ยมันก็ไม่เป็นอะไรคุณผู้ชมมันเป็นระดับ เก้า เอช นะ เก้า เอช ใช่ไหมขีดไปมันก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเห็นไหม มันไม่เป็นอะไรอยู่แล้วคุณก็รู้เนี่ยเห็นไหมมันเป็นกระจกจริงๆด้วยแล้วมันก็ไม่เป็นอะไรคุณภาพเนี่ยดีมากๆแล้วก็ยังป้องกัน anti fingerprint ก็คือลายนิ้วมือเนี่ยไม่ค่อยขึ้นแล้วก็ป้องกันพวกคราบไขมันที่มักจะเกิดขึ้นเวลาที่เราใช้งานด้วยนะคุณผู้ชมมันลื่นจริงๆนะคุณผู้ชมเดี๋ยวยังไงเราฝากตัว ABLEMEN ไว้ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมใครที่อยากได้ก็สามารถไปซื้อกันได้เลยนะที่เว็บไซต์ ABLEMEN อย่าลืมไปซื้อกันด้วยแล้วก็ซื้อเสร็จมาบอกนดุจด้วยนะจ๊ะ เอเบิลเมนแบรนด์ ดอท คอม นะเป็นพรีเมียมเป็นกระจกจากญี่ปุ่นนะ ศูนย์จุดหก มิลลิเมตรลื่นหัวทิ่มนะจ๊ะอ่ะฝากไว้เท่านี้แล้วซีรีส์ของ ABLEMEN นดุจยังไม่จบนะยังมีเดี๋ยวมี วี เอส ลองพื้นให้ผู้ชมได้ดูแล้วก็ใครที่สนใจตัวน้ำยาเคลือบที่ทำให้ตัวทัชมันลื่นขึ้นเนี่ยเดี๋ยวได้ดูอย่างแน่นอนนะจ๊ะแล้วก็ฟิล์ม iPad ก็กำลังจะมาด้วยยังไงเดี๋ยวไล่ทำให้ภายในเดือนนี้จ้าเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย